สวัสดีจ้า วันนี้แม่อิ๋วพามาเก็บมะนาวนะคะแม่อิ๋วเก็บไปบ้างแล้วแหละนี่ เก็บไปบ้างแล้ว แล้วก็จะมาพาเก็บด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บด้วยแล้วก็ถ่ายด้วยนี่คงจะแบบนานน่ะ นาน ก็เลยเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเนาะ ไม่งั้นก็ขูดขีดมือเลือดเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่อิ๋วกลับกล้องก่อน ลูกใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าลูกไหนแบบยังแบบ ถึงใหญ่ก็จริง แต่ว่าลูกมันยังเก็บไม่ได้แม่อิ๋วก็ยังไม่เก็บจ้ะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ แต่บางลูก ลูกเล็กก็จริง แต่ผิวเขาเกลี้ยงแล้วอย่างเงี้ย ก็จะเก็บละ นี่ อันนี้ก็ นี่ก็น่าจะได้ อืม เก็บยากจ้ะ ยุงก็กัด จ้ะ อ่า มาเก็บอีก ตรงไหนเนาะ เมื่อกี้เห็น ยุงก็พอยุง อืม ไหน อันนี้ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งนี่ อืม นะ อืม จ้ะ ใหญ่จริง ก็จะใหญ่ไปถึงไหนเนี่ย ดู หนึ่งลูกเขา โอ้ย อันนี้อีกเนี่ย อันนี้น่าจะเก็บได้ละ อืม ใหญ่อ่ะ ใหญ่มาก ใหญ่ไหม อันนี้ยังยังนะคะเนี่ย โอ้ ยุงก็เยอะ เสื้อแขนยาวไม่ได้ใส่ อันนี้ก็คือว่าใหญ่ก็จริงแต่ว่ายังแบบเหมือนจะขยายได้อีก แม่อิ๋วก็ยังไม่เก็บนะคะ ยังไม่เก็บ เยอะละ โอ้ย ยุง อันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ ต้นเล็กๆค่ะ ต้นเล็กๆ แต่ว่าลูกเยอะมาก ลูกเยอะมากเลย อันนี้ก็เล็กก็จริงแต่ว่ามันเกลี้ยงแล้ว พอแล้วมั้งเนาะ อาจจะพอก่อนละ ยัง ยังเหลืออีกอยู่จ้ะแต่ จ้าเก็บมะนาว จ้ะแล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่นะคะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ นี่ ใหญ่มากเลยแต่ยังไม่เก็บจ้ะเดี๋ยวรอบต่อไปก็แล้วกันเนาะเอาแค่นั้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่อิ๋วพามาเก็บอีกจ้า แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่จ้าเก็บมาแล้วเก็บได้แล้ว ใหญ่เบ้อบร่าเลย รู้แล้วก็ไม่มีเม็ดนะคะเนี่ยไม่มีไม่มีเม็ด เป็นมะนาวพันธุ์ตาหิติเนาะตาเนาะ ตาหิตินะคะจะไม่มีเม็ดเลยน้ำเยอะมากค่ะ ค่ะ